และแล้วเราก็ถึงงานของพัชราภากรุ๊ปในตำนานไปค่ะ เร็วอ้ำมาถึงงานแล้ว <laughs> มาปูพรมแดงไปเร็วๆคุณวิทย์ครั้งนี้เนี่ยพัชราภากรุ๊ปเตรียมอาหารไว้ชุดใหญ่เลยค่ะ
อืม
ไม่ใช่ของคน ที่มาร่วมงานนะคะของพระล้วนๆเลยค่ะพวกมึงอะแดกข้าวกล่องกันไป แม่คะเปิดสปอตไลท์ก็ไม่ได้ช่วยค่ะ ลากไม่ได้ค่ะแม่คะทำไมแม่ไม่ลาดยางล่ะคะ แฟนคลับจะน่ารักเห็นปะล่ะเนี่ยส่องไฟแล้วนะคะ นี่ส่องไฟเพราะอะไรรู้ปะ
เพราะ
ขอส่วนลด
<laughs>
<laughs> นั่งเฝ้าขอของแถม สวยไหมล่ะคะแม่บอกว่างานนี้เนี่ยแต่งหน้ายังไงก็ได้ให้สวยเท่าร่ม
สวย
มีร่มเต็มเลยร่มเชียงใหม่มาค่ะ
จริงเหรอคะ
บังแดดค่ะจริงๆไม่บังแดดแล้วค่ะ
อ๋อเอาไว้บังแดด
ลองไหมคะ
อ๋อ
เดี๋ยวพาไปดูก่อนเวลาทันไหม
ไม่ทันค่ะ ของชำร่วยของเขาเต็มที่มากงานดีงานใหญ่งานปังมากเลยค่ะเป็นหนี้กี่แสนแล้วคะ ของชำร่วย ชุดสวยมากแต่เจ้าสาวกันซีนแม่แกงแม่ให้เป็นลูกกอก ดูนะคะปักทั้งตัว เดี๋ยวชุดทรงเดียวกับกูเลยนี่วะ ทรงเดียวกันเลยค่ะแล้วที่สำคัญโจกระเบนนี่ใส่ตอนไปเชียร์อิงฟ้า สรุปใครก๊อปใครคะแม่ จะใช้ hair shadow ทาหนังหัวไปก่อนนะคะคุณแม่จะได้ไม่เห็นหนังศีรษะนะคะ
ค่ะโคลนผมหนาขึ้นมาเลยค่ะ
กูบอกให้ถ่ายใกล้ๆนะคะถ่ายไกล ตอนนี้ เราอยากให้คุณแม่ perfect ที่สุดเพราะว่าเจ้าสาวไม่ได้จ้างเรานะคะ เนี่ยพักผ่อนน้อยดูสิคันไปหมดแพ้ทุกสิ่งอย่างยกเว้นผู้ชาย
สู้เต็มที่
ติดสกอตเทปให้คุณแม่นะคะอันนี้คือข้างที่ติดแล้วอ่ะคุณแม่มองกล้องนะคะเห็นไหมคะเหมือนเพิ่งไปผ่าตัดมาเลยตาตึงขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่หูยังตึงเหมือนเดิมนะคะสกอตเทปช่วยได้แต่ตาค่ะแต่หูหรือส่วนอื่นๆช่วยไม่ได้นะคะ1แพ็ค300 บาท
แม่เป็นแฟนคลับ MadamPam ไหมครับ
เป็นค่ะ
ไม่เชื่อจนกว่าแม่จะพิสูจน์
เลิกหา
ว่า
อ่ะแม่พิสูจน์หน่อยครับถือหน่อยครับ
อ๋อต้องอย่างนี้
สรุปเป็นแฟนคลับนะคะถือป้ายไฟแม่ไปยืนโบกอยู่หน้าบ้าน
ค่ะแฟนคลับค่ะ
ทำการแต่งหน้าแล้วก็บวชชีคุณแม่เรียบร้อยแล้วม้วนผมนะคะไม่ได้โกนหัวค่ะสุขเถิดแม่ชีอยู่ดีเถิดหน้า พี่เอกชัยก็มาแล้วหนึ่งบวชแล้วหนึ่ง จ่ายครบแล้วไงกาแกง
อืม
เราก็ถมที่ให้คุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะด้วยภาพของอาจารย์ฟูก150 บาท
ใช้ดีมาก
ใช้ดีมากค่ะไม่ได้ขายนะคะบอกต่อเฉยๆแต่ถ้าซื้อก็ inbox ตอนนี้นะคะเกิดกรณีศึกษา
ยังไงคะ
กับลูกสาวของคุณแม่ช่างที่อยู่ชลบุรีเทงานค่ะ มึงจะมาเทหน้างานอย่างนี้ไม่ได้
โดยอ้างว่า
โดยอ้างว่าทำไมคะคุณแม่
ส่ง location มา
ส่ง location มา
ไม่รู้ว่าผิดแต่มาไม่ถึงอ่ะ
หา location ไม่
หา location ไม่
หา location ไม่เจอ
เจอ
ทีเขย่ามือถือหาผู้ชาย
เลย
หาเก่ง คนเนี่ยตอนนี้กำลังต้องการงานต้องการเงินถูกไหมตอนนี้น้องสองคนที่แต่งหน้าเนี่ยต้องไปแต่งกับช่างเจ้าสาวทำไมไม่มาแต่งกับ MadamPam มันบอกว่าแพง นะคะเหมือนกับแพมเนี่ยไปอินโดนีเซียแพมเทคุณแม่หนึ่งท่านให้กายไปทำผมแล้วให้อาจารย์ฟูกไปแต่งหน้าแพมยอมจ่ายน่ะเพิ่มอีก10,000เพื่อที่ว่าจะให้อาจารย์ฟูกเนี่ยไปแต่งหน้าคุณแม่แทนแพม
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ให้อีกายอีกคือถือว่ามันคือการรับผิดชอบนะคะหัดมีจรรยาบรรณและสามัญสำนึกบ้างไม่ได้ด่าใครค่ะด่าตัวเองค่ะ
ค่ะ <laughs>
แม่เนี่ยเชิญแขกมาทั้งหมดกี่คนเหรอคะหนูขอ ค่ะ
กลางวันมากับขันหมากน่าจะสัก300อะค่ะ
โอ
โอ้
โดยประมาณ
มีหน้าละนัดกูมาเร็วตามมาเก็บซอง <laughs> งานอดิเรกของคุณวิทย์ถ่ายทำไปด้วยเล่นเกมไปด้วยค่ะเจริญพร
อ่ะหรือจะให้ฉันถ่ายทำไปด้วยเล่นเมียไปด้วย
อยากเล่นก็เล่นสิคะ ดิฉัน option เสริมเยอะค่ะ
คุณกายเราเกะกะเขาแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่กลางแจ้งหนูก็สามารถค่ะมือว่างมือหนึ่งค่ะตอนนี้นะคะก็มีมิจฉาชีพเนี่ยกำลังติดตาม
นั่น
MadamPam อยู่แล้วก็ใช้โปรไฟล์ MadamPam เนี่ยคอยตอบคำถามตอบคอมเมนต์อย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนะคะดิฉันไหว้ละค่ะนะคะจบปริญญาตรีกันมาแล้วอย่าไปเชื่อเลยค่ะไม่มีใครแจกตังฟรีหรอกค่ะแล้ว MadamPam เนี่ยไม่มีนโยบายแจกเงินฟรีนะคะไม่ใช่คุณพ่อตู่นะคะเอาเป็นว่าทุกคนคะอย่าหลงเชื่อปากเล็กปากใหญ่ราคานี้เท่ากันหมดค่ะนะคะเพราะค่าน้ำมันเนี่ยกูไม่เคยต่อเลยค่ะ
ต่อไม่ได้ด้วย
นะคะต่อไม่ได้ด้วยนะคะตาโตๆเนี่ยมันจะทำให้ดูแบบเด็กขึ้นนะคะจะทำให้ผัวหึงนะคะคืนนี้ก็จะมีลูกคนที่4นะคะ
อ่า
อ่ะคุณแม่หลับตาไว้นะคะตำนานผัวหึงนะคะ ในตำนาน ที่เห็นคราบขาวๆอย่างนี้ไม่ใช่ นะคะ นะคะเป็นการติดขนตาปลอมค่ะพูดได้เพราะเราคุ้นเคยค่ะ นะคะ จองหลายเดือนมากกว่าจะถึงวันนี้นะคะวันที่ลูกมีผัวเป็นของตัวเองนะคะหลังจากแม่ห้ามมานานแล้วว่าอย่าเพิ่งมีผัวลูกอย่าเพิ่งมีผัวลูกมันทวง
เอาเร็วๆเร็วๆอยากให้แม่เห็นแล้ว
ค่ะ
ลูกมันทวงว่ามีผัวแม่ยังมีได้เลยหนูก็ต้องมีได้อะ
<laughs>
ถือเองค่ะ
อุ้ย ชอบชอบ
คุณแม่เหมือนใครรู้ไหมคะ
อ๋อ
สวยนะสวยนะว่าไม่ได้นะจ๊ะ
เหมือนคุณปุ้ยพิมลวรรณ
สวยสวย อ๋อ
ค่ะ
สวยมากคุณแม่ขาดูสิหลายคนชอบบอกว่า MadamPam แต่งไม่สวยแต่งหนาแต่งหน้าคนนี้จะไปหนักหัวชาวบ้าน
อืม
ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ
คุณแม่ไปออกรายการ30ยังแจ๋วได้เลยนะครับ
ใช่
ก็คุณแม่อายุเพิ่ง30ค่ะ
ค่ะ
แค่มีผัวเร็วเฉยๆ
ค่ะ
โอ้ยดูสิยิ้มใหญ่เลยเดี๋ยวคราวนี้แหละมึงไม่ยอมเปลี่ยนผ้าแล้วค่ะ
ค่ะ
เหมือนจริง
ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแม่อ้อยค่ะหวานเจี๊ยบสมใจไหมคะคุณแม่ขา
สนใจค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ถ้าไม่ชอบก็ไปล้างหน้านะคะไม่ต้องสระผม
ไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหมคะหน้านี้จะเก็บไว้อีก3 วันเดี๋ยวตอนรอบเย็นเนี่ย
ค่ะ
แม่ล้างหน้าแม่เสียดายแน่เลยอะเก็บขนตาทิ้งไปเลยนะคะเดี๋ยวเราจะใส่คู่ใหม่ให้อีกนะคะไม่ต้องห่วงค่ะแต่งกับ MadamPam วันนี้พร้อมใช้งานพรุ่งนี้ค่ะเจ้าสาวร้องไห้แล้วหนึ่ง <laughs> และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณแม่อ้อยนะคะ